โอเค ขั้นตอนที่1
ขั้นตอนที่1นะครับ เวลาเราจะล้างเครื่องกรองน้ำนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวที่1วาล์วตัวที่1นะครับ อันนี้เป็นวาล์วน้ำจ่ายเข้าแท้งสีฟ้านะครับ แท้งพลาสติก
หรือว่าจะเอาไปใช้งานในบ้านนะครับ
เราต้องปิดตอนนี้เราต้องปิดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะล้างเครื่องกรองตัวถังกรองตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ ในนี้ครับตอนนี้กำลังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลักษณะกรองปกตินะครับ
ถูกก็ที่เนี้ยมัน
อันนี้นะครับกรองปกตินะครับ แล้วก็เราต้องปิดวาล์วตัวที่1ก่อนนะครับวาล์วน้ำ อันนี้วาล์วกรองนะครับ ตัวนี้วาล์วล้างนะครับ อันนี้เราก็เปิดวาล์วข้างล่างนะครับวาล์วตัวที่2ปิดวาล์วตัวที่1เปิดวาล์วตัวที่2อันนี้ลักษณะการล้างกรองนะครับ ต่อไปเราก็มาล้าง ถ้าเราจะล้างนะครับ น้ำมันก็จะออกตรงนี้นะครับ น้ำมันก็จะดันจากข้างล่างไปข้างบนนะครับ เวลาเราล้างนะครับ แล้วตอนนี้เราจะ
เปิดเอา
เปิดนะครับ เปิดวาล์วตัวที่3นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวต้องเอา วาล์วตัวที่3นี่เอาล้างตะกอนออกมานะครับรอสักพักหนึ่งปิดเปิดแม่ด้วยครับ
สมมุติว่าได้แล้วเนาะ
ตอนนี้เพราะว่าเนี่ยน้ำมันจะตะกอนมันก็จะออกมา
เปิดตัวคุณ
เอาจนใสเนาะ
ครับ แต่ว่าตะกอนในตัวทั้งลุ่ม
วิ่งหั่น